สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ พอดีได้มีโอกาสไปงาน Oris Novelty สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มีนาฬิกาใหม่หลายรุ่นเลยเนี่ย วันนี้ก็จะมาให้ดูกันนะครับ เริ่มจากเรือนแรกก่อนเลยนะครับ เป็น Oris Big Crown Wing of Hope นะครับ ซึ่ง Wing of Hope เนี่ยก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ ที่คอยทำการแบบส่งความช่วยเหลือไปให้ในสถานที่ที่แบบมันเข้าถึงยากๆกันนะครับ ซึ่งคำว่า Wings เนี่ยมันก็มีที่มาจากปีกเครื่องบินนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะมีบริการที่คอยส่งของนะครับ ที่มันแบบเกี่ยวกับพวกสาธารณสุขนะครับ พวกยาพวกอาหารอะไรแบบนี้ไปตามชุมชนต่างๆนะครับ ที่แบบมันอาจจะอยู่รอบนอกตัวเมืองหน่อยนะครับ หรือว่าที่ที่แบบการช่วยเหลือทั่วไปเนี่ยมันเข้าไปไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็ Oris เนี่ยก็ไปร่วมมือนะครับออกนาฬิการุ่นพิเศษออกมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมี สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือเป็น Steel แล้วก็เป็น Gold นะครับ แต่ที่ผมจับอยู่เนี่ยเป็น Solid Gold สิบแปด เค เลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเป็นทองแบบล้วนๆเลยนะ คือทอง สิบแปด เค แท้ๆเลยอะ่ะ ซึ่งแบบถือว่าหาดูได้ยากมากนะครับ ที่จะอยู่บนนาฬิกา Oris นะครับ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย Oris ก็จริงๆ ผมว่าเขาเริ่มมีการทำวัสดุแบบมันเทพขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ คือเราก็จะเริ่มเห็นนาฬิกาหลักหลายๆแสน หรือว่าหลักล้านจาก Oris เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆในยุคหลังเลยด้วยนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นสายแบบหนังกวางนะครับ texture ดูดีมากนะครับ คือแบบมีความแบบขรุขระขรุขระนิดนึง grain หน่อยๆนะครับ แล้วก็มีความแข็งความหนาประมาณนึงนะ แต่ว่าดูเข้ากับตัวเรือนสุดๆนะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันให้ feeling ความทองความอร่ามแบบดีมากๆเลยนะ คือวันนั้นเนี่ยผมเห็นคนซื้อเรือนนี้ไปอ่ะประมาณ สี่ห้า เรือนเลยนะครับ ในวันที่เปิดตัวนะ เขาก็ขายไปด้วยเลยนะครับ เวลาจับๆอ่ะมันยังไม่ได้ดูแบบว้าวมากนะ แต่พอแบบขึ้นข้อปั๊บนะครับ มันแบบโอ้โหมันทองอร่ามแบบใส่มาปั๊บมันเห็นแต่ไกลเลยมันเด่นมากๆนะครับ ยิ่งใครใส่ชุดสีแบบน้ำตาลน้ำตาลสีครีมครีมนะครับ นาฬิกาเรือนนี้มันจะแบบขับผิวขับการแบบเล่นแสงดูสว่างไสวดูหรูดูแพงมาแบบสุดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่สวยงามมากนะ สวยกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ราคาป้ายประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็เรียกว่าเป็นน้องใหม่ในตระกูล หกสิบห้า นะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ย Oris จะมีนาฬิกา หกสิบห้า Diver อยู่นะครับ ตัวขอบเนี่ยมันจะเป็นแบบจับเวลาใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้สังเกตดูนะครับว่าขอบเนี่ยมันจะเป็นการรันเลขนะครับหนึ่งถึงสิบสอง นะครับ เลข สิบสอง ก็เป็น marker สามเหลี่ยมด้านบนนะครับ โดยที่ตัวขอบเนี่ยมันจะใช้ดูเวลา time zone ที่สอง ซึ่งเราสามารถหมุนได้ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็สามารถหมุนย้อนกลับมานะครับไปทางขวาได้ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยแต่ละคลิกมันก็จะแบบเป็นคลิกทีละหนึ่งนาทีนะครับ คือสเกลคลิกความละเอียดเนี่ยมันยังเป็นสเกลแบบเหมือนนาฬิกาดำน้ำทั่วไปอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ล็อกให้หมุนได้ทางเดียวเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำแล้วนะครับ ซึ่งสเกลพวกนี้มันก็เอาไว้ดูเวลา time zone ที่สอง อย่างที่บอกไปนั่นเองนะ โดยการที่ดู reference จากเข็มชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะต่างกับนาฬิกา จี เอ็ม ที ทั่วไปนิดนึงนะ คือนาฬิกา จี เอ็ม ที เนี่ยเขาจะมีเข็มที่สามใช่ไหมครับ เพื่อที่เอาไว้ชี้กับตัวขอบ bezel ด้านนอกนะครับ แต่ตัวเนี้ยใช้เข็มชั่วโมงอันเดียวเลย แล้วก็อ้างอิงจากขอบด้านนอกที่มันเป็นสเกล สิบสอง ชั่วโมงเอานะครับ ไม่ใช่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะ ก็ต้องแบบลองดูกันเองนะครับว่าเวลาที่เราดูเนี่ยมันเป็นกลางวันกลางคืนเนี่ยซึ่งปกติเราจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มากนะ อย่างน้อยๆก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงนะสำหรับผมอะมองว่าใช้งานได้มากกว่านาฬิกาดำน้ำด้วยนะครับ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับ สังเกตเลยนะครับว่าตัวขอบ bezel อะพอมันเปลี่ยนสเกลมาเป็นแบบนี้มันจะมีความแบบกระจายตัวเลขกระจายขีดอะไปรอบๆตัวขอบนะครับ แล้วมันจะทำให้นาฬิกาดูสมมาตรมากนะ แล้วก็มันเหมือนเป็นดีไซน์แบบเหมือนเป็นหอยเม่นนะครับที่แบบมีหนามแหลมๆกระจายอยู่จากจุดศูนย์กลางนะครับ คือแบบดูแปลกตามากเลยอะทั้งๆที่เอาจริงๆนะ มันแค่เป็นการเปลี่ยนตัวขอบ bezel เท่านั้นนะครับ เป็นอะไรที่ดูแปลกใหม่แล้วก็ดูสดใหม่สุดๆนะครับ ตัวสายก็ดีมากนะครับ เป็นสายหนังวัวแท้ๆเลยนะครับ ตัวเครื่องก็เป็น caliber สี่ร้อย ด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามใช้ได้เลย ตัวต่อไปเนี่ยก็เป็น Oris ในตระกูล Aquis นะครับ ซึ่งเขาก็มีการออกไซส์ใหม่มานะครับ อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า มิลนะครับ จริงๆไซส์นี้มันมีมาพักใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่ามีการเอาหน้าปัดแบบใหม่เนี่ยมาใช้กับเรือนนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือหน้าปัดแบบ Mother of Pearl นั่นเองนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีรุ่นหนึ่งนะชื่อว่ารุ่น New York Harbor นะครับ เป็น Mother of Pearl สีเขียวๆอะแล้วก็แถมสายยางสีเขียวด้วย ซึ่งอันนั้นมันแบบสวยมากๆนะครับ แล้วก็ขายดีนะครับ ขายหมดหมดเกลี้ยงเลยอะ Oris ก็เลยมีการนำเอาหน้าปัดแบบนั้นเนี่ยมาต่อยอดลงไปในรุ่นปกตินิดนึงนะครับ ก็คือเป็นรุ่น Mother of Pearl แบบนี้นะ ซึ่งลายเขาอะมันจะไม่ได้ชัดมากนะ คือมันจะเห็นประกายในบางมุมนะครับ ที่แบบเป็นริ้วๆหอยมุกอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าในการใส่ใช้งานทั่วไปอะสีมันจะออกแนวพาสเทลพาสเทลเลยนะครับ คือสีสันน่ารักมากอะแล้วก็ sizing อะมันเหมาะกับคนข้อมือเล็กมากนะ อย่างข้อมือผมอะ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ออกมาประมาณเนี้ยกำลังแบบโอเคเลยอะลงตัวดีนะครับ น่ารักดีใส่แบบสะดวกมากนะครับ สีเขียวก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปกันนิดนึงนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยต้องบอกว่าผมว่าเป็นสีหนึ่งที่มันใส่ได้ง่ายสุดนะ เพราะว่ามันจะยังไม่เห็นความแบบเป็นหอยมุกชัดมากนะครับ คือมันมีแบบกระจายกระจาย มีแบบจางๆ ให้เห็นได้ตามมุมเวลาเล่นกับแสงอะ่ะ แต่ว่าในการใส่ใช้งานจริง มันจะดูมีความแบบเป็นน้ำเงินเรียบร้อยนะครับ ใส่ไปทำงานได้ใส่ไปเที่ยวได้นะครับ อันนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกนะ บอกน้ำเงินไว้ก่อนเลยนะครับ ใส่ง่ายสุดแน่นอนนะเรือนนี้ ออกมาก็ดูสวยมากนะครับ การเล่นลายหอยมุกบนหน้าปัดนี่คือแบบสวยอะเทพมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะ ผมน่าจะชอบสีน้ำเงินที่สุดนะดูแล้วนะครับ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยเชื่อว่าสาวๆชอบแน่นอนนะครับ มาสีชมพูเลยนะครับ คือเป็นชมพูแบบชมพูพาสเทลนวลๆนะครับ แล้วก็เห็นลายแบบหอยมุกบ้างอ่ะ คือสามตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้เน้นลายแบบชัดมากนะ มันจะแบบไม่ได้ดูเป็น Mother of Pearl จ๋ามากอ่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าปัดที่แบบมันมีสีด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะเด่นเรื่องสีก่อนนะครับ แล้วก็สีเนี่ยพาสเทลน่ารักเลย ยิ่งชมพูนะ ผมว่า สาวๆข้อมือเล็กนะครับ ข้อมือแบบ ห้า นิ้วอะไรแบบนี้นะครับ ใส่เรือนนี้นะ ดูแบบมีความ Sport ด้วยทรงของเขาอะนะครับ แต่ว่าก็จะมีการเล่นสีด้วยแบบความเป็น Mother of Pearl ความเป็นชมพูอยู่นะครับ ออกมาสวยมากเลยนะครับ ไซส์ก็กำลังดีด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ รุ่นนี้แนะนำเลยสำหรับสาวๆนะครับ ส่วนรุ่นต่อไปเนี่ยก็เป็น หกสิบห้า Diver นะครับ แต่ว่ามาในสไตล์ใหม่นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย Oris มีการเปิดตัวเจ้าตัว หกสิบห้า Diver Cotton Candy ไปแล้วนะครับ คือเป็นนาฬิกาที่ใช้บรอนซ์นะครับทั้งตัวเรือนเลย แล้วก็มีการทำหน้าปัดเนี่ยเป็นสีๆนะครับ สีฟ้า สีเขียว สีชมพูนะครับ แต่รอบนี้เขาเปลี่ยนวัสดุนะครับจากตัวสายอ่ะ สายเดิมมันเป็นบรอนซ์เต็มๆเลยนะครับ เปลี่ยนมาเป็น Perlon Strap แล้วนะครับ ซึ่ง Perlon Strap เนี่ยมันยืดหยุ่นมากนะครับ อย่างเนี้ยดึงให้ดูเลยนะครับ มันสามารถยืดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการใส่ใช้งานเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะว่าสายเนี่ยมันจะไม่มีรูให้ร้อยสายนะครับ ซึ่งเราสามารถร้อยเข้าไปอ่ะแทงเข้าไปนะครับ รูไหนก็ได้เลยนะเนี่ยลองจิ้มจิ้มเลือกเลือกเอานะครับ แล้วก็ทะลวงเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะสามารถล็อกกับข้อมือเราได้แบบลงตัวมากนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นระบบสายที่มันดีมากนะ คือคนข้อมือเล็กแค่ไหนเนี่ยก็ใส่ได้แน่นอนนะครับ แต่ปลายสายตรงนี้จะมีหุ้มหนังมาให้นะครับ แข็งๆนิดนึงนะ เวลายัดแรกๆก็อาจจะต้องใช้ความเคยชินนิดหน่อยนะครับ อยู่บนข้อแล้วออกมาแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหแบบ สีสันมันแบบจี๊ดขึ้นเยอะเลยนะ คือเดิมทีอ่ะหน้าปัดมันก็จี๊ดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสายอ่ะพอมันเป็น full bronze เนี่ยมันก็จะดูแบบเด่นๆหน่อยนะครับ สีแบบส้มๆมันก็จะนำมา แต่ตัวเนี้ยสีฟ้ามันนำมาแล้วนะครับ ถือว่าดีงามมากนะครับ อ่ะสีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูสีต่อไปกันเลย ต่อไปเนี่ยก็คือสีชมพูนะครับ ก็เป็นสีหนึ่งที่จริงๆก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่กับสาย Perlon Strap เนี่ยสีชมพูไปอีกเนี่ยมันโอ้โหมัน สุดยอดอะผมว่ามันแบบน่ารักน่ารักอะนะครับ คือใครที่ไปดูตัวจริงนะ มันจะแบบ sweet หวานแหววนะครับ ดูเป็น cotton candy จริงๆเลยนะครับ แล้วก็ texture สายอะไรเงี้ยมันเข้ากับตัวเรือนเข้ากับหน้าตานาฬิกามากๆนะครับ อยู่บนข้อ feeling แบบประมาณนี้เลยนะ คือต้องบอกว่าผู้ชายอ่ะใส่ได้นะ คือผมไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเขินมันสาวเกินเลยนะครับ คือมันก็จะแบบมี feeling ความหวานๆหน่อยอ่ะ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบแมนๆขึ้นมาด้วยความที่มันเป็นบรอนซ์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่ผมว่ามันโอเคเลยนะ คือแบบใส่ได้อะยูนิเซ็กเลยนะครับ ไม่ได้แค่สำหรับผู้หญิงแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ชมพูนะครับ ส่วนสีต่อไปเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบมากนะ เป็นแบบแนวแนวเขียวๆ turquoise นะครับ คือมันอยู่ตรงกลางอะระหว่างฟ้ากับเขียวนะครับ สีของสายสีของหน้าปัดเนี่ยเข้ากันมากๆนะครับ แล้วก็สีเนี่ยจริงๆมันเป็นสีที่มันเข้ากับตัว patina ของตัวบรอนซ์ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดอนาคตตัวเคสอะมันขึ้น patina เป็นเขียวๆฟ้าๆเมื่อไหร่นะครับ มันจะ match กับตัวนี้มากเลยนะ คือแบบโทนมันไปด้วยกันได้แบบมากๆเลยอะยังไงใครที่แบบอยากจะปั้นบรอนซ์ให้มันสุดทางนะครับ ผมว่าไปทางหน้าปัดฟ้าหน้าปัดเขียวแบบนี้จะ work กว่านะครับ คือสีสันมันจะเข้ากันได้ดีมากๆแน่นอนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตระกูล Cotton Candy สายใหม่นะครับ หน้าตาน่ารักมากนะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ส่วนตัวต่อไปเนี่ยจริงๆออกมาพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า เพิ่งมีโอกาสได้มาจับตัวจริงนะ ก็คือเป็น Oris Aquis Caliber สี่ร้อย Two Tone นะครับ ที่ขอบเนี่ยเป็น Solid Gold นะครับ ซึ่งความเป็น Solid Gold เนี่ยมันจะได้เปรียบเรื่องการเล่นแสงนะ คือทีแรกอะ่ะเราดูจากในรูปนะครับ มันก็โอเคนะครับ สวยดีนะครับ สีสันน่ารักดี แต่ว่าพอมาจับตัวจริงนะครับ ขอบมันแบบประกายกระแทกตามากเลยอะคือแบบความเป็นทองอะ่ะ มันจะประกายความเงาเล่นแสงแบบเข้าตาเราแบบอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ อันเนี้ยพวก steel อะที่เคลือบสีมาให้ไม่ได้เลยนะ คนละเลเวลกันเลย เวลาขึ้นข้อนะครับ แล้วเราหมุนขึ้นหมุนลงอย่างนี้นะ หรือว่าพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ ตามมุมนะครับ ให้มันเจอแสงไปแสงมา มันจะแบบมีความประกายเล่นแสงแวววาวในระดับที่เราจะเซอร์ไพรส์เลยอะว่าแบบเฮ้ยมันวาวได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะ ดีเกินคาดที่ผมคิดมากๆเลยนะครับ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยผมชอบแซวว่าเป็นสีชุนหลีนะครับ คือแบบประมาณนั้นเลยตัวละครจาก Street Fighter นะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยก็ค่อนข้างจะเท่นะ อารมณ์เหมือนแบบน่าจะเรียกว่าโลกิได้เหมือนกันนะครับ คือแบบคู่สีทองเขียวอ่ะมันก็เท่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความที่แบบมันเป็น solid gold นะ ลองพลิกไปพลิกมา มันก็จะแบบแวววาวมากอย่างที่เราเห็นนะครับ ถือว่าดีงามมากนะครับ แล้วก็จริงๆเขาจะมี option สายเหล็กให้เลือกนะ แต่ว่าสายยางก็ดูแบบเพิ่มสีสันให้นาฬิกามันดูไม่น่าเบื่อดีนะครับ ถือว่าดูเข้ากันดีกับตัวนาฬิกาดีด้วยนะครับ อยู่บนคอก็ประมาณนี้นะ คือแบบใส่ได้โอเคเลยนะครับ แต่ว่าสายยางเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงนะสำหรับคนข้อมือเล็กอะ่ะ ปกติ Oris Aquis เนี่ยสายยางเขาจะค่อนข้างยาวนะครับ แนะนำว่าเป็นข้อมือ หกจุดห้า นิ้วอ่ะจะใส่สายยางได้สบายกว่านะครับ อันนี้ก็ลองไปดูกันได้นะ ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ งานนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเรือนไหนเนี่ยยังไงก็ลองดูในช็อป Oris ได้นะครับ เร็วๆนี้น่าจะเริ่มมีขายกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ